เลยเนะาะมื่อนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะอยู่ที่ช่องน้องฤจนาล้องาสารอีกแล้วเนาะทุกคนมือนี่กับเป็นมือที่ฝนต,ตกนะ้องกนฝนตกได้สองสามมือแล้วเนาะอยู่ที่เวียยจันทะร์อะค่อนข้างว่ามีแบบมีพายุเข้าบ่หรือว่าจากไหนเนาะทางฝนแล้วก็ทางลมเนาะตอนนี้ก็ตกกยุต่กระตกบ้แหงเนาะเมื่อกี้นี่น้องรไปไปอทธิก็ได้ไปซื้อทุเรียนมาเนกะ้าโลนั่นเองค่าได้ไปซื้อทุเรียนมานะ้องลีได้ฝากเงินมาให้น้องฤทธิ์ไปซื้อทุเรียนเนาะแล้วก็จะฝากไปที่ล่องาสาร เพราะว่ามีผู้ใหญ่เจดีสนับสนุนมากทุเรียนเฮาเนะเาะไนได้ฟังเงินมาให้เฮาไปซื้อบอกให้ไปซื้ออันทุเรียนมาสู้ครอบครัวก,กินน้องลีก็เลยว่าฟากเงินมาให้น้องรดเนะาะไปซื้อทุเรียนน้องรดได้ซื้อกาลเนะาะเป็นจํานวนสามน่วยน่วยหนึ่งกับสองโลสองน่ยวยทันรวมกันกับเป็นเจ็ดโลเนาะกับหัวน่วยเท่าไหร่นะน้องรดก็ลเลย ที้เลไปถามอยู่ทางค้านขายย่อยเขาจ้าขายโหลนึงเจ็ดสิบห้าพันถ้าหน่วยอันแบบสุกแดงบรบสุกแดกกับแปดสิแบพบันเนาะแล้วพอดีมีมูแม่แนะนำให้น้องรถไปซื้อยูอ่อุนเขาเจ้าขายส้มเนาะเออ,ขอเขาจาขายส้มมีได้โลสี 45, ล 50, ่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบเนาะน้องรถก็เลยว่าได้ไปซื้อยูอ่ปนเขาจาขายสุมเป็นแบบค้านขายมากไหมแบบขายอาหารแห้งทั่วไปเป็นแบบอาหารเป็น เป็นบอนคายซุ่มแบบทั่วประเทศลาวเลยเป็นแบบมกไมายเอียงเขาเจ้าะกะมาลงฮะนนาะก็เลยว่าได้ทึกน้องรถได้แต่โลหลนึง <c oughs> มันมีโลหลนึง45แ้วกะโหล50เนาะน้องรถก็เลยเลือกเอาอตัว45เพราะว่าตัว50ววม,มันกระเพงเดยมันถ้าตัว45มันกระสุดพ้อมกินถ้าตัวนแบบกรอบนอกนุ่มในเดมังอืมน,มอน,งน,นมันเฮยจะงกินเนี่มันโหลนึง50ก็เลยว่าได้ทึกเนาะกี่แรกฮะว่าสิไปซือ้อยูฮานไข่ย้อยก็เลยว่า มูแนะนําว่ามัน,มนแพงเนาะเพราะว่าเขาเจ้าไปซื้อยูฮานน่นขายย่อยเออเขาเจ้าไปซื้อยูฮานน์ไข่โตมาแล้วไข่ซุกมาแล้วเาจะมาขข่ก็เลยว่าแพงเนาะก็เลยไปซื้อยูบอนนั่นเนาะบอนไข่ซุมก็เลยไาได้ทีกได้รูนึงสี่สิบห้าพันเพราะว่าเอาพร้อมกินถ้าซีอเอากรอบนอกนุ่มในอัยนย่านมันรสซุกข,ขนาดทุกคนก็เลยว่าซื้อได้เก้ารู จะฝากไปล่องซานนี้แมนเจ็ดโลเนาะจะน้องรถจะเอาอยู่สองโลอันน้อยน้อยเดี๋ยวน้องรถจะเอาให้เบิ้งเนาะตอนนี้ก็เกียมแก๊สกำลังจะห่อเนาะเมื่อนี้ชิฟากไปให้น้องรีอยู่ที่ล่องซานมีอย่างแน่เดี๋ยวน้องรถจะเอาให้เบิรงเนาะนี่เนาะอันนี้ก็เปิดมักทเรียนที่น้องรถซื้อมาจะมียู่สามน่วยนี่ช่วงนี้ราคาทุเรียนอยู่ล่องซานกับประมาณ ถ้าไขซาส้มก็ประมาณอยู่45แล้วก็50 75แล้วแต่เนาะเขาจะาขายข่บวคือกันอันนี้ก็หน่วยหนึ่งสองรลอันนี้ม่นน่าจะสโลปลายอันนี้น่าจะสองโลปลายน้องรถก็ลืมมาเนาะนี่สุกพร้อมกินแล้วเนาะอยากจะห่อห่อใส่กล้องให้น้องลีแล้วก็ให้น้องลีเอาไปสูพ่อแม่กินเอออายกินเนาะน้องรถเด้กลับมาเวียงแล้วน้องรถก็เลยว่า นี่ตัวนี้น้องจะเอาไว้กินเนาะน้อยๆน่าจะมีหนึ่งคูน่าจะมียุสามคูหาสี่คูนีเลยเนาะน้อยๆแต่ว่าก็นักอยู่ไหลตัวนี้ครูหญ่แหงทุกคนแล้วก็มีอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นน,น,น้ำพริกแมงดาที่ลุงตาฝั่งให้ก็จะแบ่งให้น้องรีก,กับแม่บางเพราะคตกินนะนี่เดี๋ยวน้องรุจะหอ่อก่อนเดอบัปน,นี้นะ ะห่อตัวนี้ก็เนาะใส่กล่องน้อยไปบราได้บอกเนาะว่าชิฟากันน้ำพริกแมงดาไป่อนเดี๋ยวไปเปิดเอาเองเนาะเป็นยังไงเนี่ยอุ้ยอันนี้ซีมืดละมีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนอยู่อันหทางอันนี้จาเพื่อนเลย ให้น,น้องก็เลยว่าได้กิน,นเบียนอีกครั้งอันนี้เจ้าของจะไม่อันนี้เอาใส่ด้วยนะสะดวกเลยเจ้าว่าปาดบนกับปาดหวาัวมันละมันซีบบสุปโตเมนบเพรว่าตัวนี้มันพอดีกิน,นบบละย่างแบบความอื่นละย่างไม่ชุก ตัวปาดโตอืป่าดแล้วก็แบบว่าให้มันสุกโตนะเพราะว่านี่เขาจะว่าปัาหัวกับป,าป่าดอันก้นมัน้มันมันก็สุกโตว่ใสั่ บแมนบมนป้าทุกนมันจะได้เลยนะมันเริ่มแตกแล้วได้นลยนะทุกคนมันซุกเกินไปกัน 絶対ごめんなさい,いの。見て โลปนี้เพราะว่าแก๊สนี่มันคนละแก๊สอันนี้ก็รูปหนึ่งได้หมดน่าจะได้อยู่นะสุกนะแต่ไม่รู้ว่าจะจะเละไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาไปฝากเครื่องให้น้องรีแล้วแล้วเขาจึงจึงนะเนาะจึงมาพาตัวนี้เพราะว่าน้องเราจะไปฝากอยู่ขนส่ง มันมียูคนส่งเดียวที่ฟากไปร้องสาลที่เขาเจ้าหักฟ้าหมากไม้เนาขุดส่งอื่นเขาเจ้าบาหักเนาโอเคทุกคนเดียวมาเดี๋ยวมา,มาเจือกันผ้าอันนี้จะเล่นเนาะตอนนี้ก็ไปส่งมัดทเรียนมาให้น้องลีแล้วเนะาะคนไล่แหงทุกคนคนส่งจนตอนนี้ฝนตกอีกแล้วเด้อทุกคนบ้างไหมฟ้าคืนใหม,ม่อีกล่ะเนาะมื้อนี้ก็ฝน,นฟ้าคืนม,มืดมือเลยมื้อนีนนนะ สองสามมื่นมานีฝนตกถูกมือเนาะตอนนี้น้องรถกาไปส่งมาผู้เรียนมามาแล้วเนาะไปส่งเครื่องให้น้องลี่มาละคนไล่แหงกคนน้องรถไปทาแต่ว่าส่งสามสมุนเนาะเพราะว่าคนส่งตัวนี้มันมันใจบานน้องรถก็เลยว่าไปส่งเหมันจะมันจะยยกกันคนไล่แน่เนาะตอนนี้น้องรถก็ไปส่งมาแล้วค่าฝากก็เออว่าแต่ค่าฝากะไรนอ้อลืมมงเดี๋ยวลอาดูกันนะ ก็ไปฝากมาแล้วนะค่าส่งเริ่มต้นก็ยี่สิบบาทนะคะทุกคนตอดูกันนะอ่ะเขาจะาไปเขียนใส่หน้ำหนักเก้ากิโลอ๋อสองสองพันกิบประมาณบ่หอดแปดสิบบาท,บาทประมาณเจสิบบาทเนาะ ประมาณเจ็ดสิบบาทสสงมันกีบค่ะทุกคนก็ไม่แพงนะคนส่งตัวนี้ถือที่สุดละเพราะว่าพี่ลาวมันมีหลายอยาบริษัทเนาะแต่ว่าบริษัทต,ตัวนี้เน่นคึบเนาะอยู่ล่องสานมันจะมีอยู่สองสาขาแต่ว่าสาขาอีกสาขาหนึ่งนะะี่นะเขาจะบ่ฮรแบบเป็นพวกมังม้เป็นพวกอาหารเนาะแต่แบบตัวนี้เขาจะฮารเป็นพวกมังม้แต่ว่า ต้องเซ็นยินยอมว่าว่าเครื่องเขาเป็นยังและแปลว่าเขาจะบี่ยงย่าพิซอเพราะว่าเขาจะเบี่ยาคาําฟฝกกไปหนเขาก็เลยต้องเซ็นแปลว่าเออเครื่องเป้เพแล้วกับแบบทางบรีษัทเขาจะเบี่ยงาพิโซมานะตัวนี้น้้งรถก็จะมาผ่าทุเรียนตัวนี้นะหอมนะคะทุกคนป้าทุกคนฝนต,ตกแรงมากเลยดูสิตกมาแรงมาก แรงมากเลยค่ะนี่เนาะตกอีกแล้วตกทุกวันเดี๋ยวพอตั้งกล้องก่อนนะอันนี้ก็ขาดต้องกล้องน้องรถนะทีนี้นะก็ตีนพัดลมนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องรถจะตั้งกล้องก่อนนะวันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะาาลอกผู้เรียนกันนะไม่ได้กินนานแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็มีพี่พี่เอซทาง USA พ่ผู้ใหญ่เจดีเขาส่งเงินมาให้ซื้อนะบ่ว่วสิได้หินบอกเนาะเพราะว่าฝนตกแหงเนาะทุกคนเดี๋ยวแปลงกล้องแป๊ดโอเคได้ละ อออกอานฝะนะนตกแหงเนะบุาวัาวเาสิได้ยินหรือบร่านอะเราไม่ได้กินผูเรียนนานแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็มีพี่พีเอฟซีเขาสนับสนุนตัวผูเรียนเรานะดีใจมากเลย เกลี่ยไม่ยุ่งยากมากเลยค่ะแต่ก็ซอสปลอกนะั้นนุ่ยนี้มันแบบกระดุกกระดิบเนาะมันก็เลยว่าปลอกเนี่ยเดี๋ยวเราเสีเอาตรงนี้มาเอาอู้หูฉเ,เ,เนื้อมันค่ะคนฉีดเนื้อค่ะวฉีเนื้อมันค่ะนี่ออกมาแล้วอ้หอมมากสุกแบบ ันนี้อร่อยนะมันแบบมันซุปแล้วนะทุกคนอมถ้ากินมื้อนี้พอดีแซ่บบู้ว่าป้าไว้เมื่ออื่นนี่สิเป็นจังไห๋เนาะที่ฝากไปให้น้องลี่ฉันซุปพอดีกิ่นละฮูม้ว่ามื้ออื่นมันสิซุปโดหรบ่เพราะว่าเฮาซื้อตูวกรอบนอกนุ่มในมาแล้วมันเขาซิมากินนะนะมันนั้นมันยังแข็งเกินไปน้อก็เลยว่าซื้อตัวนี้เลยจ้ะตัวมันซุปแล้วมันจะโปร่งง่ายเนาะเปลือกมันนุ่ม แต่ว่าหน้ามันแห้นีดเจ็บโคตรเลยทุกคนเจ็บมากราคาทุเรียนส่วงน,นี้ก็ขเาขาจะาาข่ส้มก็โล่งนึ่ง45บาทเนาะอันนี้ไปซื้ออยู่บอนเขาเจะาาาย่ส้มเลยก็บ่าได้ถึกเนาะถ้าซื้ออยู่บนอนนั่นมันสุกแล้วค่ะทุกคนมันแบบเนื้อนุ่มเลยนะป้ไว้มื่ออื่นนี้ต้องเละแหละ ไปซื้ออยู่แบบห้างห้างขายย่อยทั่วไปมันเป็นรูเพ่งเนาะรูนึงเกวแปดพีคุแหละอันนี้เราโชคดีนะเราไปซื้ออยู่ที่แบบ ไปแต่พวเป็นอย่างดอกเล็กระแซบแต่ว่ากินกับเค้านะ่ะเลกแบบนี้นะแซบตัวนี้ลูกมันบ่ค่อยงามปัานใดเนาะมันเป็นกระตุกกระตินเบิ่งมาสิได้จัะขู่ ป้าไปให้น้งองลี่เปมันเจ็ดโหลน้องรถซื้อทางเม้แมนแต้มันเก้าโหลเนาะสองหน่วยเป็นเจ็ดโหลหน่วยนี้มันสองโหลนี่ว่ตัวนี้ครูน้อย ทุเรียนก็บม่ค่อยเยอะปนไหนเนาะตอนตะกี้น้องรถไปซื้อให้ไม่ลายโซนนึงนะโซนนี้แบบไม่ยังมมีลายปนไหนลนะโซนนี้นะหรือว่ามันใกล้จะหมดเราบอกว่าจะไหนมันมาเป็นเป็นสูงมันมาเป็นบางช่วงบอกว่าแนวใด ซุปอยู่ในต้นเทานะทุกคนอยากกินตัวนั้นแหละ3คูตแล้วนะตัวนี้ตัวน้อยตัวนี้คัวเล็กค่ะนี่ประโยชน์อยู่นะ น,นี่นะทุคกคนกลิ่นมันก็บแห้งปนไนแล้แต่ว่าแซ่บ นี่ป็นเขาจะว่าหมอนองเนาะเจ้าของกับมุ้งบองกว่าแมนขันอะไรเขาจะว่าหมอนงอ,องเออเขากอว่าหมอน,งนองแล้วเขาจาเพราะว่าเขาเคยกินขางบนมุ้ง มาโูกรนะัวนะเนี่เนะแต่ซิมนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้จะไปไว้แซ่แข่งไว้นะอืมขาเรื่องค่ะอืมอร่อยมากเลยลทุกคนอืหวานหอมพรุ่งนี้คงจะเละ ปกอกเสร็จแล้วค่ะทุกคนน,น,นี่นี่นะี่น่าอร่อยมากเลยผู้ใหญ่ได้ผู้นึ่งเนาะทางเมื่อได้ห้าผู้ผู้นึ่งกินแล้วนะคะมันเป็นผู้เล็กผู้ใหญ่ตัวนี้ผู้ใหญ่กันหม่เนาะหนึ่งสองตัวนี้ก็ผู้กลางอันนี้ผู้กลางเนาะอันนี้ก็ผู้เล็กเดี๋ยวจะซิมก่อนนะอิยุอะ ทุกคนคือตะก,กี้น่ะน้องเลิศเป็นคนที่บโบมากกินทูเรียนทีสุดเลยแต่พอเราลองมาซื้อกินกินครั้งแรกเออกระโบมากปันใดแบบนี้เราได้กินเทอสองเทอสามนโอ้ติดใจเลยทุกคนตะก,กี้ท่าได้กินกับ่บได้นะมันเหม็นนี่นะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง USA นะคะ อหอมมากเนื้อมันซุกซับนี้พอดีกินเลอทุกคนชิว่าเละกะบอดไดเละมันแบบนี่นะยังนุ่มอยู่เนาะอเอาไปใส่ตู้เย็นให้มันเย็นซับนี้กินกับข้าวแซบเนาะเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ใส่ตู้เย็นแล้วค่อยเอามากินตัวนี้เนาะทีกินเลย อร่อยมาก ค okay. คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็ต้องขอขอบใจคุณยายใจดีทาง USA เนอะติดแ้วที่เพืนสนับสนุนให้เงินทอามาซื้อทุเรียนกินทั้งครอบครัวเลยที่แรกคันว่าชิซื้อสิบโลแต่ว่าเงินบ่พอก็เลยว่าเอาแต่เก้าโลก็ได้น้องฝากไปลองสั่งแต่เจ็ดโลต้องรดเอาสองโลสองโลนี้ก็ได้ลายแห็งทุกคนลายมาก เดี๋ยวคีมีน้องรถนต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ฝากทุกคนก็ไลค์ ARE, กดแชร์กดซับสไครป์ช่องน้องรัชนาร้องสานเดิมเนาะช่วงนี้ก็จะเจอกันอยู่ที่เบียงจันเรื่อยๆนะคะอีกประมาณวันที่เดือนเจ็ดนะท้ายๆเดือน,นเจ็ดแหละจิงซีได้ส่งบทอาจารย์แล้วกาป้องกันบทแล้วก็เกียมจบรับปริญญานะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดแดมันก็เลยว่ายุ่งยากในการเฮียนเนาะบางทีก็สซิบได้อดอนป้องกันบทบางทีกับซีได้เซิงเอาเนาะ Okay. เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนคลิปดีต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย